จังหวัดอุดรธานีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีพุทธศักราช 2568 เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บริเวณศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2568 และปล่อยขบวนรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนโดยมีภาคเอกชน ภาคประชาสังคม มูลนิธิ ชมรม เจ้าหน้าที่ บุคลากร อาสาสมัคร ชมรมขับขี่ปลอดภัย ร่วมขบวนรณรงค์ในครั้งนี้กว่า 300 คน นายสรวุฒิ ปาลวัฒน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า จังหวัดอุดรธานีได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อให้ทุกภาคส่วนบูรณาการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทาง ถนนนะครับช่วงสงกรานต์ซึ่งควบคุมเข้มข้นระหว่าง 11-17 เมษายนนี้ภายใต้มาตรการหลัก 5 ด้านรวมไปถึงมาตรการ 3 ด่านประสานใจโดยจังหวัดอุดรธานีได้มีการตั้งด่านหลัก 39 จุด จุดบริการ 92 จุด ด่านชุมชน 574 จุด และชุดเคลื่อนที่เร็ว 55 ชุด ทั้ง 20 อำเภอ เพื่อให้ทุกครอบครัวปลอดภัยทุกเทศกาลมาตรการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่ที่ประสบอุบัติเหตุทุกราย โดยกำหนดเป้าหมายตัวชี้วัดการดำเนินงานจำนวนเรื่องของอุบัติเหตุผู้บาดเจ็บนะครับที่แอดมิดและผู้เสียชีวิตต้องลดลงไม่น้อยกว่า 5% เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 3 ปี ดังนี้อุบัติเหตุต้องไม่เกิน 16 ครั้งบาดเจ็บต้องไม่เกิน 12 คนและผู้เสียชีวิตต้องไม่เกิน 5 คน
ไปนะคะ ออกจากศาลากลางจังหวัดอุดรธานีแล้วนะคะตรงเข้าถนนรอบเมืองตรงไปทางสี่แยกบ้าน